สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ดีใจที่เจอทุกคนอีกนะครับ ผมหมอท็อปนะครับ วันนี้เราอยู่กันเคสดูดไขมันอีกแล้วนะฮะ วันนี้หมอมีเคสนะครับมานำเสนอด้วยนะครับ ผมให้ทุกคนได้ดูกันเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะตัดสินใจไม่ได้นะครับ แล้วหรือว่าสงสัยว่าการดูดไขมันมันดีจริงไหมได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง วันนี้หมอมีเคสตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับผมกับเรื่องหัวข้อนะครับในวันนี้ที่จะให้ความรู้ด้วยนะครับเกี่ยวกับว่าการดูดไขมันนะครับสามขั้นตอนดูดไขมันนะฮะเปลี่ยนสาวไซส์เล็กให้ เอว เอส กว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเคสจริงกันเลยดีกว่านะครับในเคสนี้นะครับเป็นคุณผู้หญิงนะครับยี่สิบเจ็ด ปีนะครับหนัก ห้าสิบเจ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตีเป็นสาวประมาณไซส์ M ไซส์เกือบเกือบจะ S นะฮะก็ประมาณไซส์ M กลางๆนะครับอ่านะครับผมในคนนี้นะครับมีปัญหาเรื่องของหน้าท้องเนาะจะเห็นว่าหน้าท้องคนนี้นะครับมีเป็นก้อนๆเนี้ยที่ไม่แบนราบเท่าไหร่ทั้งหน้าท้องบนหน้าท้องล่างนะแล้วก็ก้อนที่รู้สึกว่าตรงเอวเนี่ยมันมีความเป็นก้อนพอกหนาๆอยู่ คนนี้นะฮะให้ข้อมูลหมอเลยว่าอยากที่จะให้ เอว เอส ขึ้นนะครับผมคือเปลี่ยนสาวไซส์เล็กๆอยู่เนี่ยให้เป็น เอว เอส คอดกว่าเดิมนะครับผมทำได้ไหมนะฮะก็ต้องบอกว่าการดูดไขมันของกับหมอท็อปนะครับช่วยได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าหมอจะดีไซน์ยังไงบ้างสามขั้นตอนนะครับอย่างขั้นตอนแรกนะฮะอันดับแรกเลยคือเราต้องดูดหน้าท้องเคลียร์หน้าท้องบนก่อนนะครับหน้าท้องบนและล่างก่อนสาเหตุที่ต้องดูดหน้าท้องก่อนเนี่ยเพราะว่าตัวหน้าท้องกับเอวเนี่ยจริงๆมันเชื่อมกันนะครับถ้าเวลาเราดูดเอวอย่างเดียวเนี่ยแล้วเราไม่ดูดหน้าท้องด้วยอาจจะทำให้รู้สึกว่าอ่าไซส์เนี่ยเล็กไม่สุดนะครับไซส์เนี่ยเล็กไม่สุดนะครับเวลาที่เราดูดหน้าท้องไปด้วยเนี่ยแล้วดูดเอวไปด้วยนะครับมันจะได้ความรอบเนาะวงสามร้อยหกสิบองศาทำให้ไซส์เนี่ยจะเปลี่ยนไปหนึ่งไซส์เลยเช่นอย่างในเคสนี้จากไซส์ M ก็จะลงเป็นไซส์ S ได้เลยนะครับในการดูดไขมันหนึ่งครั้งนะเพราะฉะนั้นหนึ่งขั้นตอนแรกนะครับก็คือการดูดไขมันหน้าท้องบนล่างให้เสร็จนะครับอ่าเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะนี่นะครับถ้าเราดูนะครับ ในคนนี้จะมีไขมันที่เรียกว่า subcutaneous fat ค่อนข้างเยอะ subcutaneous fat คืออะไรคือไขมันที่มันอยู่ในชั้นผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นไขมันตรงนี้เนี่ยคือเวลาเราแยกกันที่บ้านเนาะเวลาคุณผู้ชมทางบ้านดูนะครับก็คือว่าถ้าเราจับไขมันตรงไหนนะครับได้เป็นก้อนๆเป็นชั้นๆนะครับนั่นคือไขมันที่หมอดูดได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกหมอก็จะเคลียร์ไขมันตรงหน้าท้องตรงนี้ให้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปหลังทำกันทีนะ นี่นะครับ อันนี้คือก่อนทำเนาะ และนี่คือหลังทำนะครับจะเห็นเลยเนาะว่าหน้าท้องบนล่างเนี่ยแบนราบลงไปเลยนะจากตอนแรกที่ดูด้านข้างเนี่ยจะมีป่องๆนิดนึงทั้งข้างบนและข้างล่างเนาะนะครับแต่พอเราดูดเสร็จปุ๊บอ่าแบนราบลงไปเลยนะครับและเคสเนี้ยให้หมอเหลา sexy line ให้นิดนึงด้วยนะครับเพราะฉันจะเห็นร่องนะครับ sexy line เป็นเลขสิบเอ็ดเลยแล้วก็มี sexy line ตรงกลางด้วยเนาะเห็นเป็นเงาสวยนะก็คือเราจะเหลาเอวให้คอดนะครับเหลา sexy line นะครับด้านหน้าเนี่ยหมอก็จะเหลาตรงเอวด้านหน้าไปด้วยนะครับก็จะเห็นความคอดนะครับจากรูปจะเห็นเลยด้านข้างเนี่ยบนล่างหายไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับตรงนี้เนาะ นะครับ อันนี้บนล่างหายไปเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับในการทำให้เกิด เอว เอส นะครับที่ดีก็คือต้องเหลาหน้าท้องบนล่างด้วยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่สองก็คือการเหลาเอวด้านหลังให้คอดนะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูเคสจริงกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือรูป before นะครับสำหรับเคสนี้นะ โอเค จะเห็นว่ามีก้อนไขมันพอกอยู่แล้วก็มีก้อนตรงสะโพกด้วยเนาะนะครับ ยังไม่รู้สึก เอว เอส ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหลังทำหมอทำยังไงนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้เลยนะครับอ่าจะเห็นเลยว่ามีความคอดนะครับของตัวเอวนะครับ ทั้งสองข้างเลยเนาะอ่าดูรูป before เปรียบเทียบไปด้วยนะครับ ก็จะเห็นเลยเนาะขั้นตอนที่สองคือการเหลาเอวนะครับ ให้มีความคอดนะครับ โดยอาศัยนะครับการดูดจากทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ดูดจากเอวหน้าด้วยเนาะ แล้วก็ดูดจากเอวข้างหลังด้วยนะครับ โดยเราจะเปิดแผลซ่อนแผลไว้ทั้งบนล่างเนี่ยซ่อนแผลไว้หมดเลยใต้ขอบกางเกงในใต้บราแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เวลาใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมองไม่เห็นแผลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะเก็บไขมันรอบๆเลยจะเห็นเลยนะครับ เอวเนี่ยบางเฉียบเลยนะ เอวเนี่ยบางเฉียบเลยนะครับ ก็มีความคอดไปแบบนี้เลยเนาะ เปรียบเทียบจากตอนแรกนะที่มีความตรงอยู่นะครับ เอวทั้งสองข้างมีไขมันพอก ดูดออกมาปุ๊บเอวเด็ดตรงจากตรงๆเนี่ยหายไปเลยนะครับ ดูดได้ข้างละสามร้อยซีซีนะครับ หน้าท้องบนล่างอีกข้างละห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็รวมกันได้เยอะมากๆเลยนะครับ เกือบ สองพัน เลยเนาะนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สองนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามคือการเติมก้นให้งอนนะครับอ่าการเติมก้นให้งอนขึ้นนะครับ พอเราเติมก้นงอนขึ้นเนี่ย เอวก็จะดูเล็กลงไปด้วย ก้นก็จะดูเสริมกันนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สามในการทำให้สาวไซส์เล็กเนี่ยมี curve มีเอวนะครับ มีก้นนะครับ ก็คือการเอาไขมันจากเมื่อกี้นี้นะครับมาเติมก้น และอย่าลืมว่าการเติมไขมันต้องใช้เครื่องที่เฉพาะสำหรับการเติมไขมันด้วยนะครับ ก็คือเครื่อง body-jet ของหมอนี่เองนะครับผมสามารถใช้ในการเติมไขมันได้ ถ้าเป็นเครื่องอื่นๆเนาะ อย่างเครื่องของหมออย่างตัว Ultra C หรือ Vaser อย่างเงี้ยนะครับ ไม่สามารถใช้ในการเติมไขมันได้นะ เพราะไขมันจะไม่ใช่ live cell เป็นไขมันที่จะเป็นเซลล์ตาย โดนความร้อนไปแล้วไม่สามารถมาเติมได้นะครับ หมอก็จะเติมเนาะตรงก้นตรงนี้นะครับที่มีความ fat นะครับ โดยเฉพาะบริเวณด้านข้างเนี่ยได้ให้มีความเต็มเพิ่มขึ้นนะครับ ก้นจะได้ดูสวยขึ้นนะครับ รับกับโค้ง
อะไร
เอล เอส ที่งอนลงไปแบบนี้นะครับ โอเค
มีสองแสน
นะครับ และนี่ก็คือการดูดไขมันกับคุณหมอท็อปนะครับโดยเครื่อง body-jet นะครับ เอล เอส นะครับ เติมก้นนะครับหน้าท้องด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ
จะฉีด
ก็สามารถเข้ามาดูในเพจเราได้ก่อนนะครับ ศึกษาจากข้อมูลดีๆจากนี้ได้นะครับ แล้วก็
เราเชื่อ
จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ทุกวันเลยนะครับผมก็วันนี้สำหรับหมอท็อปขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเคสหน้านะครับ